ว้าวหอมมากเลยชิยูวันนี้ทำอาหารอะไรเหรอ พี่ลูซี่กลับมาแล้วเหรอครับผมกำลังทำมะเขือผัดหมูสับปลาเผาและกะหล่ำดองอยู่ครับ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ช่วยล้างจานให้หน่อยครับแล้วเอาจานไปวางบนโต๊ะเพราะผมอีก10 นาทีแล้วเราจะได้กินข้าวกันครับ โอเคเลย อร่อยมากมีความสุขมากๆเลย ทุกวันนี้พอเลิกงานแต่มากินข้าวร้อนๆในแบบนี้รู้สึกมีความสุขจริงๆเห็นวันนี้พี่อารมณ์ดีมากเลยตอนทำงานมีอะไรที่ทำให้พี่ดีใจเหรอ ใช่เหยื่อเข้ามาติดกับดักฉันแล้ว เหรอครับเป็นเหยื่อที่ตามไปร้านเหล้าและแอบถ่ายพวกเราใช่ไหมครับ ใช่แล้วแหละตอนนี้บริษัทมีแต่ข่าวลือของฉันที่พูดกันว่าชีวิตส่วนตัวของฉันวุ่นวายมาก เพราะพี่คิดจะทำอะไรต่อเหรอ ปล่อยไปก่อนมันกระจายไปแบบนี้ประมาณสัก2-3 วัน จากนั้นคุณก็ต้องไปจัดการเองแล้ว ผมเหรอใช่ ฉันอยากให้คุณแกล้งทำเป็นแฟนฉันอีกครั้ง หากฉันหาข้อบกพร่องหรือหลักฐานของมิงซูเหมอได้เมื่อไรเราก็สามารถจบความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนได้ มากสุดใช้เวลาประมาณ3 เดือนค่าใช้จ่ายต่างๆตอนแสดงต่างๆฉันเป็นคนจ่ายให้เองและฉันจะให้ค่าจ้างคุณไปเดือนละ20,000ขอโทษครับผมปฏิเสธครับ ฮะทำไม ถามว่าทำไมเหรอถึงแม้ฉันจะชอบพูดว่าขอให้พี่มาเป็นคนเลี้ยงดูแต่ฉันไม่ได้วางแผนที่จะเป็นผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกิน เงื่อนไขไหนที่คุณคิดว่าไม่โอเคเหรอเราสามารถเจรจากันได้นะพอพอพอ พี่ลูซี่รอให้ผมพูดจบก่อนครับ ฉันพูดได้เลย ผมสามารถแกล้งทำเป็นแฟนพี่ได้ครับแต่ผมไม่สามารถรับค่าจ้างพี่ได้ครับ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องเงินพัวพันแบบนี้ไปเรื่อยๆมันคงไม่ดีต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราสองคน แต่ครั้งที่แล้ว ครั้งก่อนคือครั้งก่อนครับครั้งนี้คือครั้งนี้ครับตอนนี้ผมไม่เพียงแต่อยู่บ้านพี่แต่พี่ต้องจ่ายให้ผมค่าน้ำค่าไฟอีกผมก็แค่ช่วยทำอาหารเท่านั้นเอง ถ้าแค่ช่วยพี่เล็กน้อยแต่ยังรับเงินจากพี่อีกเอาเปรียบแบบนี้มันไม่ดีเลยนะครับ ก็ได้งั้นตกลงตามนี้เลย สวัสดีครับคุณโจโรนาเจลลี่เป็นคนแนะนำให้ผมว่าเข้ามาร่วมการแข่งขันครับ ขอเชิญนะไม่มีปัญหาครับกรุณากรอกข้อมูลในใบสมัครด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับ การแข่งขันนี้จะจัดการแข่งประมาณ3 วันครับวัตถุดิบอาหารที่ทำขนมหวานมาจากทั่วโลกโดยขนส่งทางเครื่องบินครับ ดังนั้นค่าใช้จ่ายส่วนตัวนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด10,000 หยวนครับ ถ้าคุณยังตัดสินใจที่จะเข้าร่วมสามารถชำระได้ตอนนี้เลยครับ จะผ่านวีแชทได้ไหมครับพอดีว่าตอนนี้มีเงินสดไม่พอ จำนวนเงินที่มีอยู่ 19.68 ช่วงนี้คงต้องกินแต่ลมแล้วแหละ20อะก็ยังไม่ถึงไม่มีเงินพอที่กินมื้อเที่ยงเลยด้วยซ้ำ ไปขอใครกินข้าวดี ชิยูทำไมเป็นนายอีกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เธอไม่ให้ฉันเข้าไปก่อนเหรอคุณเพื่อน มาเพื่ออะไรอีกมีอะไรพูดมาตรงๆเลย ขอแสดงความยินดีผู้ที่ได้รับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป2ห่อเนื้อตากแห้งสำเร็จรูปห่อเล็กผักดอง2ไข่ไก่2ฟอง ฉันได้ดูที่อยู่ร้านว่าต้อง2-3ที่ก็เลยมาปรึกษาเธอว่าตกลงจะเอาที่ไหนกันแน่แล้วก็มาขอกินข้าวด้วย อยู่ๆก็ลุกขึ้นมา ทำไมไม่มีเงินกินข้าวแล้วเหรอพี่นายไม่เลี้ยงดูนายแล้วเหรอ คือฉันน่ะทำตัวน่าสงสารไปขออยู่ที่บ้านเขาฉันชอบเขาเฉยๆอยากไปจีบเขาน่ะ แต่ถ้าฉันน่ะไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินจากเขาอย่างเดียวแบบนั้นน่ะคงไม่ได้เรียกว่าจีบ พูดดีๆหน่อยก็คือไปขอผู้หญิงกินแต่ถ้าพูดในทางที่แย่คือฉันน่ะชอบโกง ฉันไม่อยากทำแบบนั้น ได้เลยสิค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวดีนะแล้วปัญหาเรื่องเงินน่ะนายจะแก้ไขยังไง ก็งานมาทำไงมีที่ที่ดีๆแนะนำให้บ้างไหม ดูจากหน้าตานายและเทคนิคของนายนายสามารถกลับไปทำงานที่เก่าได้นะที่เล่นเกมตามลำดับขั้นไม่ก็ไปเป็นคนที่เล่นเกมแบบถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ต งานแบบนี้ตอนแรกได้เงินช้ามากทำนานๆไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยไม่ทำดีกว่า อยากได้งานง่ายและมีรายได้สูงงั้นน่ะไปขอโทษพ่อนายดีกว่าไหม เธอรีบช่วยฉันคิดทีสิ ขอฉันคิดก่อน รู้แล้ว บ้านหลีดี้ที่เป็นปราสาทบันเทิงไม่ใช่หรอแต่ละสไตล์การแต่งตัวของคุณอ่ะก็ไม่ได้แย่นะลองไปคุยกับเขาอ่ะว่ามีงานในแบบไหม จริงด้วยลืมเขาไปได้ยังไงเนี่ย